สวัสดีค่ะแก้มนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็จะมาทดลองทำ slime อีกแล้วนะคะ ทำ slime นะคะ เอ่อ โดยเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกกาวนะคะ อันนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ กาวนะคะ อย่างที่สอง บอแลกกลีเซอรีนบอแลกนะคะ ซื้อตามร้านขายยานะคะ อย่างที่สาม oil baby oil นะคะ นี่นะคะทุกคน baby oil อันนี้ต้องใช้นะคะ แต่ว่าไม่ได้สำคัญมากนะคะ อันนี้ต้องใช้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดมือของเรานะคะ ต่อไปเป็นครีมนะคะ ครีม ครีมค่ะ ครีมอะไรก็ได้นะคะ เอ่อพระเอกของเราก็คือ แป้งข้าวโพดค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ กดไลค์มาให้ด้วย อะไรอะ นี่นะคะ แป้งข้าวโพดของเรา อันนี้คือพระเอกของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็ใส่กาวลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ใส่กาวลงไป เราเลือกใช้เป็นกาว ที โอ เอ เพราะว่ากาว ที โอ เอ เนื้อมันจะแน่นนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขออนุญาต เอ่อ เดี๋ยวเราขออนุญาตวางด้วยรองด้วยกระดาษก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเลอะนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เราลองด้วยกระดาษแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะ นี่ อันนี้คือตัวกาวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ baby oil แค่หยดเดียวพอนะคะ อืม หยดเดียวพอ ต่อไปเราก็ใส่ครีมไปสองหยดนะคะ ครีมนี่ไม่สำคัญเท่าไหร่ เราแค่ทำให้เนื้อมันนุ่มเฉยๆนะคะทุกคน ต่อไปก็คนก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาทดลองนะคะ ทำแป้งข้าวโพด ทำสลามสูตรแป้งข้าวโพดนะคะ เหตุผลที่เราอยากทำสลาม เอ่อ เอ่อ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าแป้งข้าวโพดมันทำให้เนื้อแน่น แล้วก็กาว ที โอ เอ อ่ะเนื้อมันจะแน่นมากเลยนะคะ แต่กาวอื่นๆไม่ค่อยเนื้อแน่นนะคะ ก็คนนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนก่อนนะคะ คนเบาๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อมันจะไม่ไม่ไม่เอ่อ เป็นฟองนะคะ เนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลย แมงวัน เนี่ยทุกคน ก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะตอนนี้รถเยอะมากเลย ใส่แป้งข้าวโพดไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ต้องใส่ทีละนิดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นก้อนค่ะ แมงวันก็ตอมอยู่ได้เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน คนเลยค่ะ ค่อยๆคนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมันฟุ้งค่ะ แค่นี้มันก็เริ่มจะเป็นสลามแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า อันนี้เราแค่ทำให้เนื้อมันแน่นเฉยๆนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดไปอีกนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ทีละนิดนะคะ บอกแล้ว ไม่ได้ใส่แบบรวมกันไปทั้งหมดเลยนะคะ แดดจะร้อนนิดนึงนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึง ว้ายบอก บอกแล้วนะคะ ต้องคนเบาๆนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญในสูตรนี้ก็คือมีสามอย่าง คนไปเรื่อยๆนะคะ ได้แล้วค่ะ ก็คนให้แป้งมันละลายนะคะ ถ้าแป้งมันยังไม่ละลายแล้วเราใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์ มันก็ไม่มีผลอะไรเลยนะคะ เราต้องให้แป้งมันละลายก่อนนะ นี่ค่ะก็ได้แล้วนะคะสำหรับแป้งเค้กทำสลามของเรา นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์เป็นตัวนี้เลยนะคะกลีเซอรีนบอแรกซ์มันจะเหมือนน้ำมันนะคะ แต่ว่ามันทำให้สลามเป็นสลามนะคะ ตัวนี้เราต้องใส่ทีละน้อยทยอยใส่นะคะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ต้อง ตัวนี้ต้องทยอยใส่นะคะ ไลฟ์สดอยู่ นี่นะคะทุกคน มันเริ่มเป็นสลามแล้วค่ะ อ๋อมีคนคอมเมนต์มาด้วย เอ่อ เฮ้ยสลามเริ่มเป็นแล้ว นี่นะคะมันก็เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะทุกคน ตัวนี้ห้ามใส่บอเอ่อบอแลกเยอะเกินนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนมากเกินแล้วก็เนื้อมันจะแข็งนะคะ ต้องใช้แรงนะคะทุกคน เราทำสลามตอนนี้เป็นเป็น เป็นสีขาว เฮ้ย สลาม ลุงอยู่ค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะสลามอันนี้มันต้องใช้โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็เอาสลามออกมานวดเลยนะคะทุกคน โอ้ยเนื้อแน่นมากเลยอะ เสร็จไปแล้วนะคะ นี่โอ้โหคือแบบเนื้อแน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอามาคลุกอีกรอบหนึ่งนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียของนะคะ เราจะคลุกด้วยมือนะคะเพราะว่ามันไม่เปื้อนแล้วนะคะ อืม เอ้ย ติดมือ ติดมือแล้วก็ใส่ไอเอ่อออยลงไปนะคะ เบบี้ออยล์ ในนี้เลย สูตรนี้จะติดมือนิดเดียวนะคะ เห็นไหมเนื้อแน่นมากเลย เหมือนทำสลามด้วย แป้งเลยนะคะ ไม่ได้ใส่กลีเซอรีนบอแรก นี่ค่ะทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สไลม์ของเรา เดี๋ยว มันเอาออกมายากอะ เสร็จแล้วค่ะ ขออนุญาตใส่ baby oil อีกนิดเดียวนะคะ เพราะว่ามันติดมือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาออกมาเลย เราขออนุญาตคลุกบนมือเรานะคะ อู้เนื้อแน่นมากเลยทุกคน แต่ทำเสร็จเราก็ต้องเก็บเรียบร้อยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย